สวัสดีครับพี่น้อง มนต์ชีวิตคนไตต่างแดนนะครับ จะกินผักก้านนะครับ กับน้ำพริกตาแหลงนะฮะ น้ำพริกตาแหลงถั่วเน่า เนี่ย มาดูเขาโชว์นะกันเนาะ หน่อไม้หวานสดๆ นะครับ เนี่ย อันนี้เป็นหน่อไม้สุกนะ ให้น้องเขากินนะฮะ เมื่อคนจะกินหน่อไม้สุกนะครับ กินได้ เนี่ยฮะ หน่อไม้สดๆ เลย คือมนชอบกิน วันนี้บุหรี่ว่าบ่าววันเขาไม่ว่างนะครับ เขาไม่เลยมาออกคลิปด้วยเนาะ ไปทำอะไรกับไร่เขาไม่รู้อะ เห็นว่าวัวเข้าไร่ แล้วก็ไป เขาเรียกว่าอะไรอะ ไปทำลูกมัน เหมือน แต่ว่ามันมีโคกมันใหญ่ก็เลยใส่สองโคก กินไม่ได้อะ มันชอบมากหน่อไม้สด อร่อย รักทู ยอดเหมือนด้วย ไปนามา เขาเลยผักก้านมา ก็เลยให้น้องสาวเอามานะ ก็เลยรากมันก็ไม่ได้มาเลย เอามาเดี๋ยวไว้ ผักนี่เหมาะสมที่สุด น้ำพริก น้องหมูก็นอนนะครับ ฝนตก ก็เลยไม่มา น้องสาวก็ไปเที่ยวนะ ก็ไม่รู้ไม่มา มันก็เลยกินกับน้องชายกับหลานสาว พี่สาวนะ ยายหมู สวัสดีอะมึงอะ สวัสดีแหละ สวัสดีก่อน ลืมค่ะ นั่นแหละ นั่งใต้ไหนว่าหันหัวเข่าเอ๊ะ นั่งดีๆ นั่นแหละ เออ นั่นแหละ นั่งสุภาพ สุภาพ เรียบร้อย เรียบร้อย
เดี๋ยวผมนั่งฟังหรอก
ให้ก็ได้ โอเค ข้าวเหนียวไม่สดนะ อร่อย มันจะกรอบกว่าหน่อไม้สุก หน่อไม้สดกินน้ำพริกถั่วเน่านะแซ่บมากครับ สุดยอด ข้าวก็ไม่หมดอ่ะ หืม ยังจะข้าวนึ่งก่อน หืม คือหงอ่ะ ฝนตกมากเลยไปหาขุดเอาไว้ของหน่อย อร่อยมากฮะ อร่อยเปล่า อร่อยค่ะ ไม่เห็นอะไรฮะ เนี่ย
แค่น้ำอ่ะ
ตักมาด้วย ช่วงนี้นึ่งนานะครับ เนี่ย เยอะ ตามต้นข้าว เสียดายไม่ได้รักมาด้วย รักมันอร่อย ไม่เผ็ด ใส่มะเขือพวงไปเรื่อยครับ หน่อไม้สด ชอบ ถ้าหักมันเป็นหลายวันนะ หักหายโหนะ เอาเข้าทางดูอยู่ กินผักเล่นนะ เขากินหัวปียาได้ว่าเมื่อมัน
กินแล้วเหรอ
ฮะ ก็หาอยู่ คุณวันมาแล้วครับ น้ำพริก
เชิญเลยครับ
มา มา มาเขาก็เฮ็ดเต้แหละ ก็ถามหาอยู่เนี่ย แต่ว่าอันนั้นอันทางออกมา มันเอาไว้อย่าง มีหน่อไม้ก็ยัง
น้ำพริกอีหยังเนี่ย
มันเป็นแต่เหลือง มันหน่อไม้ก็หามา มันคุยจับนะ นะกอนั่นก็ได้มาอีกน่ะ เมื่อครับ คนบ้านมาก็แม่
ครับ
อ่ะ ทำหน่อไม้สดอะ
2 วัน 3 วันแล้วไม่ได้ออกกล้องเลย
เออ นั่นแหละ ไอ้ปางมา ฮะ กินอะไรบ้าง มันถึงมันห่างกันตั้งนานน่ะ ก็ใครว่าไหนเนี่ย
ทางไหน
ตรงนั้น ดินกลางอะ
เขายังเลย เขายังรออยู่ รอสอกของอะ
ครับ ให้มันเขากินดู เดี๋ยวเขาไม่ค่อยชอบกินผักแบบนี้ หน่อไม้สดๆ อันเราถ้าขุดมา มันมีแทงต้องเอาจอบขุดเอานั่นนั่นน่ะ นำหนัก
แต่ก่อนน้ำปลาเมื่อำปลา
น้ เดี๋ยวก็มาเปียกมาช่วยนะ มากินหมูย่างให้เราเฉยนะ กินแห้งเลยกับด้วยคุณค่ะ มากินนั่นเสร็จแล้วเดี๋ยวจะคลิปต่อไปอาจจะเป็นคลิปหมูย่างนะครับ เดี๋ยวไม่รู้ว่าแซ่บขนาดไหน หมากพริกแดงเฮ้ยบัง
เนี่ยตำส้ม เนี่ยตำแตง
ผักเฮ็ด
น้องหนุ่ม
เจ้าก็มือมามันปลา
มันเดี๋ยวให้ยำแตงอ่ะ
ยำแตงได้ดอก นี่มันของว่าเดี๋ยวมือได้น้ำปลานั่นแหละ มือคอยก่อน มือมือ
แซ่บครับ
ไอ้เจ้าหักขนมมากอ่ะ
ไป
เอามือให้ในอีหนุ่มเขาก่อนก็ได้ ก็หมองก็มือเอานั่น เฮ้ย หลายแน่ ผักกับหมดแล้วก็แม่ <laughs> คนบ้านจางกินยัง
มาลองเมืองนี่
เนี่ยฮะ คนไหนชอบกินอยู่ แต่ว่าฮากมันจะอร่อยกว่า นั่นแหละ รักชู ผักอันนี้ก็หวานแล้วเนี่ย
ลองเหมือนผักกาด
หั่นตัวเอาไง <laughs> ก็มีดเขามันสอดก็ได้หาขี้ขังแน่
ของเขาก็ได้ห่างเลย
แล้วเนี่ย
ได้กันเยอะเลย
ผมพริก
โอ้โห โอเค
มันก็ไม่คาวนี่หว่า
ไม่คาว แต่มันน่ะขมอิดก็ไอ้นั่นน่ะ เพราะว่าตั้งเงาอะ ตั้งปลายเนี่ย แต่ขมตั้งเงา ขม ผักมันแค่หวาน เออ เนี่ยกินเปลี่ยนแล้วครับพี่น้อง ใครมาอยู่กับมนนะ กินผักเก่งที่พายเลย วันนั้นกันหมดเลย หน่อไม้เอ๋ยแล้วมั้ง หมูกลางได้ระวังกลางมันเตี้ยอะไรนั่นค่ะ ที่ทอดการตั้งยังวุ่นวายเลยนะ ไอ้มันนั่นเหลือกันเลยลูก
ไม่ไป ถ้ากินเปลี่ยนนะ ต้องจัดให้คำใหญ่ๆ เลยครับ
นะครับ เราก็จะมีหมากแบบนี้นะ ที่กินแล้วฟันแรงอ่ะ <laughs> ทุกคนไม่ทำอย่าง คนละอย่าง ให้มันกำใหญ่ๆ เลย จะจบคลิป นี่ครับ อร่อย โอเคครับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้มนก็จะจบคลิปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปอาจจะเป็นคลิปหมูย่างอะไรก็แล้วแต่นะ เพราะว่ามนซื้อหมูไว้แล้ว 2 โลนะฮะ ก็เดี๋ยวไม่รู้ว่าคุณวันเขาจัดยังไง แล้วก็หลานเขยคนนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปกินแซ่บๆ นำกันนะครับ จะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ ว่าเป็นยังไง แล้วก็มีเด็กๆ แล้วก็มีหลายคนกินด้วยกันนะครับ ครับพี่ สวัสดีครับ
ครับ